เรียนที่ ยี่สิบห้า พยัญชนะเปลี่ยนรูปเมื่อมีสระอาผสมในพยัญชนะวรรคปะ วรรคปะ ตัวเต็มก็จะเขียนรูปแบบนี้นะครับ ปะ ปอปาปะ ผะ ผอพึ่ง ผอพึ่งจะคล้ายๆกับทอทงนะครับ แต่ว่าผอพึ่งจะเป็นรูปที่มีหัว ปะผะ พะก็พอพาน พอพานจะคล้ายกับยอผู้หญิง ถ้ายอไอพอพานถ้าใส่สระจะเหมือนกับยอผู้หญิง พอสำเภา นะครับ พะ พะมะ เมื่อปอปาใส่ รูปสระอาว่าปาเนี่ย จะเขียนในรูปแบบนี้นะครับ จะต้องมีหางยาวอย่างนี้นะครับ เพราะมันถ้าเราไม่ใส่หางยาวนี้มันจะคล้ายคลึงกับทอทหาร สระอานะครับ ปะพะ ผอพึ่ง ต้องมีหัว เป็นผา แล้วก็พอพานสระอา เป็นพา พอสำเภา รถรูป น้ำเตย แล้วก็มอม้ามา ก็ยังคงรูปเดิมนะครับ จะมี รูปนี้